พระพุทธเจ้าให้ระลึกคุณพ่อแม่ด้วยการสืบสานความดีงาม
พอบวงสรวงถึงพ่อแม่ มันก็เป็นการกตัญญูกตเวทีของคน คนคนนี้ทำการบวงสรวง ระลึกปีหนึ่งก็ยังไม่ลืมพ่อแม่ระลึกถึงท่าน แท้จริงพระพุทธเจ้าท่านไม่ให้ระลึกถึงแบบนี้ถ้าระลึกถึงแบบนี้ก็ไม่มีผลอะไร ถ้าระลึกถึงคุณงามความดีของพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายที่ได้สร้างสมความดีได้ประพฤติสิ่งดีเอาไว้แล้วแล้วเราจะสืบสกุลหรือสืบความดีนี้ก็เอาความดีนั้นมาประพฤติไว้ที่ตัวเราเองให้ได้เราก็จะเป็นคนมีความดีนั้นสืบความดีนี้ไว้พ่อแม่เราเป็นต้นเลยเป็นต้นทาง แห่งความประพฤตินี้ก็ยิ่งดี เรารักษาไว้สิถ้าเราไม่รักษาไว้นี่ตระกูลเราอุตส่าห์คิดได้นะเนี่ยตระกูลเราทำความดีนี้ได้ลูกหลานเหลนไม่รักษาไว้ศูนย์นะ รักษาไว้ เพราะฉะนั้นการที่จะระลึกถึงความดีแล้วก็รักษาความดีไม่จำเป็นต้องเอาเป็ดตุ๋นหมูย่างมาระลึกก็ได้ ไม่ต้องเอาเป็ดตุ๋นหมูย่างมาเป็นองค์ประกอบในการระลึกก็ได้ ระลึกและปฏิบัติจริงเลย แต่สิ่งหนึ่ง ที่มันได้ระลึกถึงว่าเราระลึกถึงพ่อแม่มันเป็นรูปหยาบ รูปหยาบหยาบว่าเราระลึกถึงพ่อแม่อันนี้แหละมันยังเป็นสิ่งสำคัญและเป็นสิ่งจำเป็นอยู่ในสังคมว่า คนนี่มันต้องระลึกถึงพ่อแม่ต้องระลึกถึงบุญคุณต้องระลึกถึงนะกตัญญูกตเวทีนะอันนี้ก็เป็นส่วนดีของแง่จิตวิทยาหรือถ้าจิตวิญญาณก็จิตวิญญาณของคนเป็นเป็นนี่แหละเป็นคนแสดงความดีแสดงจิตวิญญาณแสดงปัญญาว่าเราระลึกถึงพ่อแม่ระลึกกตัญญูกตเวทีถึง โดยเฉพาะท่านยิ่งมีบุญคุณอะไรแก่เราเราก็มาทำเราจะเป็นพ่อเป็นแม่คนต่อไปอีกเราก็ทำแม้เราไม่เป็นพ่อเป็นแม่คนเราจะเลี้ยงดูคนอื่นต่อที่เขาควรได้รับการเลี้ยงดูจากเราก็เหมือนหน้าที่พ่อแม่พระพุทธเจ้ามีลูกพระราหุลท่านไม่เลี้ยงเองไม่อบรมเองด้วยให้พระสารีบุตรอบรมและท่านก็มาอบรมคนอื่นอีกนับเป็นล้านล้านคน และท่านก็ช่วยคนอื่นๆให้เจริญงอกงามดีงามขึ้นมา มีบุญคุณยิ่งกว่าลูกของท่านเองท่านให้พระสารีบุตรดูแลเลยมอบให้เป็นอาจารย์ ลูกมีคนเดียวพระราหุล ท่านให้พระสารีบุตรดูแลเอาเลี้ยง อบรมดูแลพระสารีบุตรก็อบรมดูแลสั่งสอนพระพระราหุลส่วนท่านเองท่านกลับมาอบรมลูกที่ไม่ใช่ลูกของตัวเลย และแน่นอนอาตมาก็ยังนับถือพระพุทธเจ้าเป็นสมเด็จพ่อ คุณอื่นคุณที่นั่งอยู่นี่คุณจะนับถือด้วยหรือไม่อะ ว่าท่านเป็นพ่อยอดพ่อเลยท่านหวังดีท่านสอนดีเราเอาอย่างตามและยอดเยี่ยมเลยขอให้เอาอย่างตามไม่ได้จริงท่านนับถือเทิดทูนยิ่งกว่า ถ้าว่าจริงแล้วยิ่งกว่าพ่อแท้พ่อแท้ยังสอนไม่ได้เท่าท่านยังไม่มีความสามารถยังไม่มีความฉลาดเท่าพระพุทธเจ้าเลยพระพุทธเจ้าฉลาดแล้วแนะนำที่ถูกต้องเหลือเกินมีนัยยะลึกซึ้งทำให้เราทำตามแล้วแม่มันวิเศษ
พระพุทธเจ้าให้ระลึกคุณพ่อแม่ด้วยการสืบสานความดีงาม